วันนี้จะพาไปชม Ghibli Museum ค่ะ เรานั่งรถไฟมาลงที่สถานีมิทากะ และมาขึ้นรถเมล์ของพิพิธภัณฑ์ค่ะ คลิปในวันนี้น่าจะสั้นมากค่ะ เพราะด้านในพิพิธภัณฑ์ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพหรือวิดีโอใดๆทั้งสิ้น เราจะถ่ายได้แค่โซนด้านนอกค่ะ เอาล่ะ พร้อมแล้วไป Ghibli Museum กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Ghibli Museum ใน Tokyo ค่ะ วันนี้อาจจะเสียงแหบหน่อยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเจอฝนเจออะไรมาในวันก่อนนะคะ เสียงหายหมดเลยค่ะ เอาเป็นว่าเราเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ Ghibli กันเลยดีกว่าค่ะ
พิพิธภัณฑ์ Ghibli เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงผลงานจากแอนิเมชันของสตูดิโอ Ghibli ค่ะ พิพิธภัณฑ์นี้ตั้งอยู่ที่เมืองมิตากะในกรุง Tokyo ค่ะ หากใครอยากมาเที่ยว Ghibli Museum เราต้องจองตั๋วล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถมาซื้อตั๋วที่พิพิธภัณฑ์ได้ค่ะ
ด้านในเขาไม่ให้เราถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโอนะคะ แต่ว่าข้างนอกอะพอทำได้อยู่ ระหว่างเดินดู Ghibli แล้วก็ออกมากินไส้กรอกกันนะคะ หิวมากจนลืมถ่ายวิดีโอเลยอะคิดดูดิ ตอนนี้เราอยู่ชั้น3แล้วนะคะกำลังจะขึ้นบันไดวนนะคะ ไปข้างบน เย้หุ่นยนต์อยู่เบื้องหลังเราค่ะ ซึ่งคนต่อคิวถ่ายรูปเยอะมาก ฉะนั้นเราถ่ายแป๊บนึงเราต้องรีบออกนะคะ
ถึงภายในพิพิธภัณฑ์จะไม่ให้เราถ่ายรูปหรือวิดีโอ แต่ด้านนอกเขาก็มีมุมต่างๆ ให้เราได้ถ่ายรูปกันได้เต็มที่เลยค่ะ คลิป Ghibli Museum ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามวานนะคะ
มีเสียงด้วยค่ะตรงนี้ ลิฟต์น้ำลิฟต์น้ำ